ครับดูขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ องค์นี้สวยจริงๆนะครับ มีโค้ดตัวจีนนะครับมีโค้ดตัวจีน ซ้ายขวาข้างละ3ตัวนะครับ เป็นตัวจีนนะครับ นี่ด้านหน้านะครับผมจะพลิกด้านหลังให้ดูนะครับโอ้ยสุดยอดเลยนะครับ สวยงามจริงๆนะครับ ผมอยู่101นะครับถ้าสนใจก็โทรได้เลยถ้าไม่สนใจก็แล้วกันไปนะครับ เบอร์ที่เก่าๆเบอร์ 0982907935 มันโทรไม่ได้นะครับมันหมดอายุผมก็ไม่ได้เติมเงินนะครับมีแต่ ลูกค้าทำลายเข้ามานะครับทีนี้ผมจะบอกเบอร์ใหม่เลยนะครับ 080 989 6531 นี่เป็นเบอร์ใหม่นะครับหรือทำลายเข้ามาก็ถูกได้นะครับถูกต้องนะครับถ้าสนใจถ้าไม่สนใจก็แล้วกันไป แท้เลยนะครับ ดูหูดูตาดูเกศดูมือดูอะไรสิครับ สวยจริงๆเดี๋ยวผมจะจับโทรศัพท์นิ่งๆให้ดูนะครับ องค์นี้สุดยอดเลยนะครับ ของแท้ดูยังไงไม่เอากรอบออกก็รู้จักหรอกครับของแท้ นะครับ โทรศัพท์มันก็หน้ากล้องแตกมันก็ไม่ดีเท่าไหร่นะครับองค์นี้สวยสุดยอดนะครับ ตัวจีนคมชัดนะครับ ถ้าต้องการก็โทรได้เลยนะครับผมบอกเบอร์โทรเลยนะครับ เบอร์ที่ก่อนๆเก่าๆมันโทรไม่ได้เดี๋ยวเสียไปเติมเงินให้ช่างเขาแก้ไขให้ใหม่นะครับ ที่นี่เป็นเบอร์ใหม่นะครับ 080 989 6531 นะครับ 080 989 6531 เป็นเบอร์โทรนะครับผมอยู่101นะครับ เป็นหลวงปู่ทิมนะครับพิมพ์เศียรเล็กเศียรใหญ่นะครับ มีให้ชมให้ดูกันนะครับหาเอาเลยใน YouTube นะครับ ลงพระไปหลายร้อยองค์นะครับ ชอบองค์ไหนก็โทรได้เลยนะครับแคปมาเลยนะครับ ด้านหลังก็ดูแล้วนะครับ นี่ด้านหลังนะครับสวยจริงๆงามจริงๆโอ้สุดยอดนะครับ ของแท้ดูทีครับ ยันจะเบี้ยวๆฝั่งซ้ายมือนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับของแท้นะครับชมก่อนดูก่อน นะครับราคาต่อรองกันได้ นะครับ ครับขอบคุณครับ